ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้หน้าเปลี่ยนไป เอาไม่ใช่อะไร คือขี้เกียจแต่งหน้า ไม่ใช่อะไรนะคะ ก็ขอเรียกตัวเองว่าอาจารย์แล้วกันเนาะ เพราะว่าต่อจากนี้เราก็จะสอนสอนสอนอย่างเดียวมากกว่าการรับคิวส่วนตัวนะคะ แล้วก็ เอ่อ no more แม่หมอเนาะ พักก่อนนะคะ พักก่อนเนาะ มาค่ะ ก็คือวันนี้ก็จะมา random reading เหมือนเดิมแหละ แต่ว่าจะมาในพื้นดวงนะคะ สาเหตุที่มาแบบนี้เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ ขี้เกียจแต่งหน้าแล้วก็ไม่อยากจะมี excuse ในการที่แบบ excuse หมายถึงข้ออ้างนะคะ ในการที่แบบไม่ทำคลิป ก็โอเค งั้นเรามาแบบนี้ก็ได้นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ แล้วก็น่าจะรู้ๆว่าทุกคนน่าจะชอบแบบนี้มากกว่าเห็นหน้าบาร์บี้เนาะ แต่ว่าบาร์บี้ก็ต้องให้โชว์หน้าสวยๆของบาร์บี้สิคะอืม <laughs> อืม มา เมื่อกี้ที่บาร์บี้เปิดไพ่แล้วใช่ไหมบาร์บี้ตั้งจิตนะคะว่าเขามีอะไรอยากจะบอกเรานะคะ ก่อนที่จะไปทำคลิปทุกครั้งนะคะ ขายของ เราต้องทำอาหารกินนะทุกคนแบบช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ <laughs> ช่วยซื้อช่วยอุดหนุนกันก็ดีมากนะคะ ใครที่อยาก เอ่อ ปรึกษากับบาร์บี้ส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์มาได้เลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมไปตามไปตามช่อง YouTube ช่องใหม่ของบาร์บี้ด้วยนะคะ เออวันนี้เราจะไม่ได้กินโชว์เหรอเนี่ย นี่ เดี๋ยววันนี้บาร์บี้จะมาโชว์ของขายก่อนละกันเนาะค่ะ อันนี้เป็น โอ้ มันมองไม่เห็นนะสิ นี่เป็นผักอบกรอบนะคะ มีเห็ดหอม มีถั่วฝักยาว มีแอปเปิล มีแบบบีทรูท คือบาง บาง บางเวลามันจะมาไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นถุงใหญ่เนาะ ก็ตามเฟรมกล้องเลยนะคะ มันเห็นได้เท่านี้ อืม นี่ กีวีนะคะ ฉ่ำๆ ก็ใครสนใจผักอบกรอบนะคะ มีสองขนาด ขนาดเล็กขนาดใหญ่ อันนี้เป็นขนาดเล็ก แล้วก็มีน้ำพริก จริงๆบาร์บี้อยากกินน้ำพริกมาก เพราะว่าตอนนี้บาร์บี้หิว อันนี้น้ำพริกกากหมูเนาะ ที่เราโชว์กันตลอด อันนี้เป็นตัวโชว์เนาะ แต่น้ำพริกหนังไก่ขายดีมาก นี่หนังไก่ของบาร์บี้เอง ชิ้นแบบใหญ่ๆจึ้งๆ เดี๋ยวกินโชว์แล้วก็เดี๋ยวจะได้ยินเสียงนะคะ ขอกินสักชิ้นหนึ่งก่อน ไม่มีกำลังใจในการดู ฟังนะ อื้อหือ ฟังไม่ไหว อืม เรามีของกินหลายอย่างนะ แล้วมีถั่วเคลือบโอวัลตินด้วย ใครสนใจก็แอดมานะคะ มาเริ่มเลยเนาะ เขามีอะไรอยากจะบอกเรา อืม ไม่รู้ว่าพลังงานมันตรงกับทุกคนไหมนะคะ แต่แบบก็ตามคอนเซปต์เดิม ช่องเรารักสามเศร้า เราสามคน กินอีกแล้ว อืม เลิกกินก่อน มีใครเขาทำอะไรแบบนี้ไหมเนี่ย ความอินดี้นี้ ไม่มีใครเกิน ก็ ลิปบาร์บี้สวยไหม ยูนิคอร์น นี่นานๆทีจะอวด <laughs> อ่ะ เข้าเรื่อง คือขานางอะ แบบ ไม่รู้ว่าคุณกับเขาอะได้คุยกันอยู่ไหม แต่หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเท่าที่บาร์บี้ดูนะ คุณกับเขาน่าจะ ถ้าพลังงานมันตรงอะนะ คือน่าจะจบความสัมพันธ์แหละ หรือแบบมันมีเหตุการณ์แบบกระทันหันแบบฟ้าผ่า ไพ่ Hanged Man ไพ่ Strength เขาอะอยากจะบอกคุณว่าเขาอะไม่เคยลืมคุณเลยนะ ซึ่งคลิปบาร์บี้ก็จะแบบ pattern เดิมๆอะไรแบบเดิมๆอะเนาะ งงมาก เขาบอกว่าเขาไม่เคยแบบเอาคุณออกจากหัว หรือว่าไม่เคยลืมคุณได้เลยนะ คุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์แบบแปดดาบ ก็คือความสัมพันธ์ที่มันแบบมันไปกันต่อไม่ได้อะ อืม แต่ว่าเขาอยากจะบอกคุณว่า คือ ไอตอนที่เขาเลิกกับคุณเนี่ย มันน่าจะเป็นแบบ คุณก็คงจะงงๆอะนะ บี้ว่า เพราะว่าคุณกับเขาอาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน หรือ หรือถึงทะเลาะหรืออะไรอะ ปกติแล้วมัน เขาไม่ได้เป็นแบบนี้อะ เออ คุณก็คงรู้สึกแบบอึ้งๆตะลึงตะลึงนิดนึงว่าแบบ ตะลึง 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 ตึง โอ๊ย ตะลึงอะว่าแบบ เออ สุดท้ายแบบเราจบกันจริงๆไหม คือมันจบกันแบบค้างคาพี่ว่านะ มันเหมือนแบบมันไม่ได้คุยกันแบบชัดเจนอะ แบบ คือไม่รู้สิ ความสัมพันธ์ความรักมันมักจะเป็นแบบนี้นะทุกคนเนาะ มันเป็นอะไรที่หดหู่มาก แบบความรักมันเหมือนการซื้อหวยอะทุกคน มันเหมือนแบบการเสี่ยงดวงอะ ว่าแบบเรารักคนคนนี้แล้ว แล้วมันจะยังไงต่ออะไรเงี้ย ความรักครั้งนี้ก็เหมือนกันนะ บาร์บี้มองว่ามันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบเสี่ยงดวงเหมือนกันนะ เออ ว่าแบบมัน มันจะไปยังไงต่ออะไรแบบเนี้ย เขาก็คือเหมือนแบบไอตอนที่คบกันหรือดีดีกันมัน มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเนาะ แต่แบบคนเราอ่ะบทมันจะเลิกกันมันก็เลิกกันแบบงงๆอ่ะถูกปะ ซึ่งอย่างที่พี่บอกไปนะคะ มันเป็นรักซ้อนเพราะอะไรมันเป็นสองถ้วย คือเขาอ่ะมีคุณแล้วก็มีอีกคนนึง ซึ่งแนวโน้มเนี่ยว่าอีกคนนึงอ่ะจะมาแรงมากกว่าคุณ ก็คือแบบเขาอาจจะมีแฟนมีเจ้าของอยู่แล้ว ก็มายุ่งกับคุณ หรืออีกในนึงก็คือแบบ โอ้โห ฉันเล่าเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนาะ เปิดไพ่พื้นดวงปุ๊บเล่าเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนาะ ใครที่อยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบอัดคลิปนะคะ คือเขาอ่ะไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวเอาง่ายๆ แล้วทีนี้แบบ มันเหมือนกับมันโป๊ะแตกไง เออ มันโป๊ะแตกคือ ใจอ่ะไม่ได้อยากเลือกใครสักคนหรอก ก็คือยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตอะ แต่ แต่ที่เขาแบบเหมือนเขา action ว่าแบบเขาเก๊กๆอะไรอย่างเงี้ย แบบเขาดูนิ่งๆ เขาดูไม่ ไม่แสดงออก เขาดูแบบไม่พูดหรืออะไรใดๆก็ตามแต่อย่างเงี้ยค่ะ เพียงเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาอ่ะ เหมือนกับเขาไม่รู้ว่าจะจัดการกับความสัมพันธ์นี้ยังไงอ่ะ อืม เขาเหมือนแบบว่า ไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์เนี้ย คือเขาก็อยากไปต่อ แต่มันก็รู้อยู่ว่าเขาไปต่อไม่ได้ ซึ่งบาร์บี้ก็ไม่รู้นะว่าตัวเขาเองอ่ะ แบบได้บอกคุณหรือเปล่าอะว่าเขาไม่ได้แบบมีคุณแค่คนเดียวอย่างเงี้ย หรือตัวเขาเองเนี่ยอาจจะแบบ เป็นคนที่ไม่ได้บอกเลยด้วยซ้ำอ่ะ อืม ว่าแบบ เรื่องราวมันคืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ บี้รู้สึกว่ามันมีเกณฑ์นะที่ เขาอาจจะ เหมือนอยู่ดีๆก็เดินมาแบบเฮ้ยเธอเราเราเลิกกันเถอะ หรือถ้าเป็นแค่คนคุยก็แบบเธอเราเลิกคุยกันไหมอะไรแบบเนี้ย โดยที่แบบ คือแบบอะไรก่อนงงอะไรอย่างเงี้ย คือเราทำอะไรผิดหรออะไรเงี้ย คุณจะมีความแบบค้างตึงอะไรเงี้ย หรืออีกในนึงก็คือแบบ เขาอาจจะแบบ มาแล้วก็ บอกว่า เหมือนแบบเราไปกันไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย มันเป็นมุกควายอะทุกคน เป็นมุกของคนที่มันหมดใจอะ เออ คือแบบไอ้คนที่เจอมันก็งงไปดีว่าแบบ อ้าว กูทำอะไรผิดวะอะไรเงี้ย หรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบอยู่ดีๆก็เดินมาสารภาพเลยว่าแบบเฮ้ยเธอเรามีอีกคนนึงนะอะไรเงี้ย คือ เขาเองก็ไม่ได้อยากให้แบบมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ แต่แบบมันโป๊ะแตกไง ก็คือถ้าถ้าคุณจับได้อะ นั่นก็คือโป๊ะแตกมันมาฝั่งคุณใช่ไหม ถ้าบาร์บี้รู้สึกว่าถ้าคุณจับได้คุณจะไม่งง เออ ไม่งงมากกันง่ายๆเถอะ แต่ถ้าคุณเป็นคนไม่ไม่ได้เป็นคนที่จับได้อะนะ ก็จะเป็นอีกฝั่งนึงคือแบบเหมือนเขาจับได้อย่างเงี้ย แล้วแบบมันต้องให้บล็อกต้องให้เลิกกันอะ ซึ่งจะบอกว่าไอ้ความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบเนี้ยมันมีเยอะมากเลยนะ เคยไหม เออ เอาง่ายๆถามทุกคนดีกว่าว่าเคยป้าแบบ คุยกับคนคนนึงอยู่แล้วแบบอยู่ดีๆแม่งหายไปเลยอะ <laughs> แบบเอ้ากูทำอะไรผิดวะอะไรเงี้ย แบบไม่มีคำอธิบายเลยนะ เออ ตอนเด็กๆเว้ยบาร์บี้จะเล่าให้ฟัง อันนี้คือแบบอายมากเลยนะ ถ้าเล่าให้ฟังเนี่ยยังจำเหตุการณ์นั้นไม่ได้ ไม่ไม่แบบไม่เลิกเลยนะ เมื่อก่อนบาร์บี้ตอนเด็กๆอ่ะบาร์บี้เคยคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาอ่ะบอกบาร์บี้ว่า เธอเธอเดี๋ยวเราไปฟิตเนสก่อนนะ <laughs> มันบอกว่ามันจะไปฟิตเนสใช่ไหม คือณณจากวันนั้นเนี่ยบาร์บี้รู้สึกว่าผ่านมาสิบปีมันยังไม่ออกจากฟิตเนสเลยอะทุกคน คือมันหายไปเลยอะ เออ คือแบบ บี้ถึงบอกว่า อันนี้บี้บี้พูดอะบี้อย่าอย่ามามองว่าบี้แบบเป็นหมอดูอะไรนะ บี้บอกแล้วว่า บี้จะ จะปลดล็อกปลด skin จากการเป็นหมอดูแล้วเนาะ บี้ก็จะเป็นคนที่แบบ มาส่ง message มาสอนมาให้ความรู้มาแบบ มาให้แรงบันดาลใจคนดีกว่าอะไรแบบเนี้ยบาบี้จะบอกอย่างหนึ่งว่า บางครั้งอะ เราพยายามหาคำตอบอะ เข้าใจป่ะกับสิ่งที่มันแบบ มันไม่ make sense อะทุกคนคือ เหมือนอย่างที่พี่ยกตัวอย่างให้ทุกคนฟังว่าไอไอการที่เขาแบบไปฟิตเนสอะ <laughs> แล้วเขาไม่กลับมาเลยสิบปีอะคือเขาหายไปจากชีวิตของเราเลยอะ โดยที่แบบ ปล่อยให้เราค้างตึงอะ เออแบบเนี้ยไอคนแบบเนี้ยมันมีจริงๆนะเว้ยบนโลกใบเนี้ยคือแบบบางคนที่เขายังไม่เคยเจอแบบมันถึงตัวคุณเองอะไรเงี้ยที่แบบยังไม่เคยเจอคนแบบเนี้ย แบบในชีวิตอะคุณจะรู้สึกงงมากถูกปะ เมื่อก่อนบาร์บี้ก็เป็นนะตอนที่คบกับแฟน อันนี้ต้องยกตัวอย่างนิดนึงเนาะเพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นการเมาท์มอยมากกว่าแบบ ยกคบกับแฟนแล้วแบบ เหมือนแบบอยู่ดีๆมันไม่บอกเลิกเราเลยมันหายไปเลยอะคือมันมีคนแบบนี้จริงๆไม่อยากจะบอกทุกคนว่า พอเราโตขึ้นมาเว้ยตอนเด็กๆเราพยายามไปไฟล์เอาหรือว่าไปหาคำตอบเว้ยว่าแบบ ถ้ามึงไม่รักมึงก็บอกกูมาสิอะไรแบบเนี้ยคือแบบบอกมาเลยแบบอะไรเงี้ยแต่คือแบบบี้ว่าการกระทำแม่งเสียงดังที่สุดอะ แล้วคนประเภทพวกนี้นะ ที่เขาไม่บอกเราอะหรือเขาหายไปเลยหรือเขาอาจจะแบบ บอกความจริงของเราไม่หมดอะ มันมีด้วยนะแฟนเก่าบี้อีกแล้วโอ้โหแฟนเยอะเนาะ <laughs> แซ่บปะไม่ใช่อันนี้พูดไปเฉยๆแบบบางทีก็เป็นคนคุยเฉยๆอย่างเงี้ยบี้จะเล่าให้ฟังว่ามันมีบางคนเนี่ยนะคือแบบอยู่ดีๆนะ เราไม่เคยทะเลาะกันนะแบบคุยกันปกติอะแม่งพอสักพักมาบอกว่ากูเข้ากับมึงไม่ได้เฉย อะไรอย่างเงี้ยณโมเมนต์นั้นที่เรายังเด็กเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีความแบบเฮ้ยทำไมอะแบบไม่ยอมอะไรเงี้ยงองแงแบบว่า เราไม่ดีตรงไหนอะแล้วก็ไปโทษตัวเองแบบด้อยค่าตัวเองแล้วว่าแบบเอ้ยฉันไม่ดีตรงไหนอะไรเงี้ยแต่คือแบบมันคือเหตุผลของคนหมดใจอะทุกคนหรือ มีของใหม่นะคะแค่นั้นเอง มันก็แบบมาพูดนั่นนี่นู่นอะคือมันจะมีใครมันน้อยคนมากเลยนะ ถ้าถ้าวันหนึ่งนะคะ แฟนของคุณหรือคนที่คุณคุยอยู่ด้วยเนี่ย เขาเดินมาบอกคุณว่า เฮ้ยเธอเรามีคนใหม่ อันเนี้ยคือคุณต้องขอบคุณนะ คุณต้องลงไปกราบขวยเขาเลยนะว่าแบบ เฮ้ยขอบคุณเธอนะที่แบบเธอแมนมาก เธอบอกเราตรงๆ เฮ้ยคนแบบนี้แม่ง respect อะแบบน่าเคารพอะทุกคน แต่แบบไอ้พวกประเภทขี้ขลาดแบบว่า หาเรื่องเอ้า อยู่ดีๆมึงมีคนอื่นแต่มาโทษกูใช่หรือแบบอะไรที่มันแบบหาเรื่องอะแบบ ไม่จริงอะอันนั้นคือแบบไม่ได้นะ พักก่อนนะทุกคนอันนั้นอะ คุณต้องขอบคุณเขานะที่เขามาบอกคุณดังนั้นเนี่ยบาร์บี้รู้สึกว่าอันเนี้ยเขาอะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณอะก็คือแบบ เขาแม่งไม่อยากออกจากความสัมพันธ์เนี้ยแต่มันมีเรื่องแบบเนี้ยแหละที่บาร์บี้บอกอะไม่ว่าคุณกับเขาจะเลิกกันเพราะเหตุผลอะไรอะแต่มันต้องจบ ซึ่งเขาอะแม่งรู้สึกผิดกับคุณมากแบบมากจริงๆแบบ มันเหมือนคนที่มันไม่ได้พูดอะมันไม่ได้เคลียร์ เออมันอย่าว่าแต่แบบคนที่โดนทิ้งเลยไอคนโดนทิ้งโดนเทแม่งก็งงใช่ไหมแต่ไอคนทิ้งคนเทบางคนเนี่ยมันไม่ได้พูดมันไม่ได้บอกหรือว่ามันรู้สึกผิดอะมันแล้วการที่เขาทำแบบนี้กับคุณมันทำให้เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้คือ นั่นแหละมันเป็นทุกๆคลิปเลยที่บาร์บี้ทำเนี่ยมักจะเป็นเหมือนแบบว่าแฟนเก่ามักจะหรือคนคุยเก่ามักจะแบบ เอาเราออกจากหัวไม่ได้นะ ก็ถึงบอกว่า มีรักสามเศร้าเอ่ย <laughs> อะไรเอ่ยเนาะเพราะเรื่องเดิมๆเขาก็แบบ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เพราะว่าไอ้ด้วยความผิดที่เขาทำกับคุณน่ะ มันมันอยากจะอธิบายนะว่าอยากจะพูดแต่ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเออแบบ แต่คนคนนี้เขาเป็นคนนิ่งๆนะคะดูเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นคนที่แบบ ไม่ไม่ชอบอธิบายอะไรอะทุกคนแต่แม่งโคตรอึดอัดเลยมันเป็นความรู้สึกที่อึดอัดมากแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาอยากบอกกับคุณและบาร์บี้ว่าเขาไม่เคยบอกกับคุณเลยอันนี้ในบางเคสบางกรณีนะที่ที่เขาไม่ได้เข้ามาหลอกคบเราอะบาร์บี้รู้สึกว่ามันมีบางเคสที่เขาอยากจะบอกเราว่าเฮ้ยเขารักเรานะ เขาเคยรักเราด้วยนะเขารักแล้วก็หลงเรามากเลยนะแต่เขาแบบไม่เคยพูดมันออกมาเว้ยทุกคนเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเหมือนแบบอยู่ในสถานภาพที่ไม่สามารถพูดได้อะคือเขาอะอยากจะบอกว่ารักอะไรเงี้ยคืออย่างที่บอกนะว่าบี้รู้สึกว่าคนที่ คนที่แบบไม่เก็บกดอะคนที่แบบมีอะไรก็พูดเลยอะ บี้ว่าคนคนแบบนั้นน่ะ มันใช้ชีวิตคุ้มนะอืมเหมือนตัวบี้เองบี้เป็นคนที่แบบไม่เล่นเกมอะบี้รู้สึกว่าถ้าบี้รักใครบี้ก็รักพูดว่ารักอย่างเงี้ยเหมือนเราทำมันเต็มที่ที่สุดแล้วอะ มันไม่มีอะไรที่มันจะต้องแบบมาเสียดายอะแต่ตัวเขาเองอะคือแบบ เขารู้สึกเสียดายมากรู้สึกแบบเหมือนแบบไม่ได้ทำนั่นทำนี่ให้คุณอะไรอย่างเงี้ย อืมแบบ ไม่ได้ไม่ได้ดีกับคุณอะในสิ่งที่คุณให้เขาอะไรอย่างเงี้ยคือเขารู้สึกแบบ เขาไม่ได้ทำมันหรือไม่มีโอกาสได้ทำมันหรือไม่มีโอกาสได้อธิบายอะไรเงี้ยอยากจะพูดกับคุณแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้บอกอะไรแบบเนี้ยอยากจะพูดกับเธอตรงๆอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้บอกอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกแบบโคตรอึดอัดเลยอะเออแล้วมันทำให้ไอเหตุผลเนี้ยแหละที่เขาไม่ได้เคลียร์ตอนตอนเลิกกันอะมันทำให้เขาลืมคุณไม่ได้นะคะมันทำให้เขาแบบ มันเจ็บปวดอยู่ในใจอยู่แบบนี้อะเราเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนาะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยววันนี้มาเท่านี้ละกัน นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกเรา ฉันรู้สึกผิดเบาๆอะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่า เออ เขาอยากจะบอกอะไรกับเราเพิ่มเติม มันอาจจะเปื้อนๆนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าพี่ก็กินอะไรอยู่ตรงนี้ <laughs> เขาอยากจะบอกอะไรกับเราเพิ่มเติม อัศวิน ถือเหรียญ The World ถ้าใครแบบเลือกแบบอัดคลิปอ่ะคุณก็จะเห็นหน้าไพ่แบบนี้นะคะแบบที่บาร์บี้เปิด เขาเจ็บค่ะกับความสัมพันธ์ที่มันจบลงไปเขาต้องเลือกความถูกต้องค่ะเขามีมีเมียเด็กเขามีเจ้าของแล้วค่ะ เขาอยากบอกว่าเขาเจ็บ อ่ะมาเพลงคนรักคนที่สองมาค่ะ คนรักคนที่สองของพี่พีซ แล้วก็เพลงรู้ตัวช้าค่ะ เขาเอาคุณเขาเสียดายคุณมากเขาเจ็บมากเอาจริงๆคือแบบ สิ่งที่เขาแสดงออกว่าเขาไม่เจ็บอะไรเลยไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลยแบบว่าสนุกแฮปปี้มีความสุขเนี้ยคือมัน มันไม่จริงอะทุกคน คือถ้าเขามีความสุขแฮปปี้มันก็น่าจะเป็นแค่ช่วงแรกๆเท่านั้นแหละทุกคนคือแบบ เหมือนเพลงคนรักคนที่สองแล้วแบบว่าเหมือนคือเขาเจ็บอะที่แบบเขาทำร้ายคุณอะ อืม เขามองคุณเป็นคนยังไงคะ อุ๊ย เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะเอาจริงๆความรักนะถ้าเป็นสิ่งที่สะใจก็คือตอนนี้แหละทุกคนเอาเอาเราออกจากหัวไม่ได้แค่นี้ก็คุ้มแล้ว เขามองเราเป็นคนยังไง The Moon ค่ะ ไม่ว่าเขาน่าจะมองว่าเราอะ เราเจ็บเขารู้ด้วยนะว่าเราน่าจะเจ็บกับความสัมพันธ์นี้มาก แต่แบบว่าเราเราน่าจะไม่เอาเขาแล้วคือบี้ว่าเขาเจ็บปวดว่ะทุกคนคือแบบเมื่อก่อนอะ เอาจริงๆนะคนเราอะอย่างที่บอกไปนะว่า มักไม่เห็นคุณค่าหรอกในสิ่งที่มีจนกระทั่งเสียไปถูกปะ นั่นก็เหมือนความรักอันเนี้ยคือแบบ ยังไงอะเหมือนความรักอันเนี้ยมันแบบ เขาเขาเสียใจที่แบบเมื่อก่อนอะคือเขาเขาเห็นเลยนะว่าคุณอะดีกับเขามากคุณแบบ ทำเพื่อเขาอะไรแบบเนี้ย คือเขาก็รู้สึกเสียใจที่แบบ ที่ ที่ คือเขาเคยได้ความรักความอบอุ่นความดีกับคุณอะคือคุณเคยให้สิ่งดีๆกับเขาไง เขาเองก็เหมือนทำใจไม่ค่อยได้นะคะว่า แบบคุณจะไม่รักเขาแล้วคุณจะไม่ดีกับเขาแล้วอะไรแบบเนี้ยคุณจะไม่โอเคกับเขาแล้วเนี่ยเขาทำใจไม่ได้ตรงนั้นเหมือนกัน อืม เขารู้สึกแบบนั้นเหมือนกันทุกคน ว่าแบบ คือคุณจะไม่รักเขาแล้วหรออะไรแบบเนี้ยคือเขาแบบเคยได้ไง ถ้านึกถึงเพลงอีกใช่ไหมเอาเพลงอีกแล้วใช่ไหม ที่บี้เคยบอกบ่อยๆอ่ะคนอะไรนะคนเดิม แป๊บนึงนะเพลงที่พี่บี้เล่น บี้กับแพตตี้ชื่อเพลงว่า มันใช่เพลงของบี้เหรอ แป๊บนึงนะคะที่รัก แพตตี้มันชื่อเพลงว่าคนเดิมเหรอคนเดิมของเธอเหรอ คนเดิมของเธอใช่ของพี่บี้สุกฤษฎิ์คือเหมือนแบบ ลองไปฟังดูดิทุกคนคืออันนี้คือความคิดของเขาเลยอะ เขาอยากได้คนที่แบบน่ารักกับเขาเขาอยากได้คนที่แบบว่าอ่อนโยนกับเขาเขาอยากได้คนดีคือตอนนี้คุณน่าจะเป็นแบบ คุณน่าจะเป็นคนที่แบบไม่สนใจเขาแล้วอะเออเขาอยากได้คนคนนั้นกลับคืนมาคนที่แบบ take care เขาไม่ว่าเขาจะทำอะไรสามดาบเจ็บปวด อืมเขาเดินออกมาทั้งทั้งที่ใจเขายังรักอยู่อะ เจ็บเนาะเขาน่าจะเนี่ยบี้กำลังจะพูดว่าคุณน่าจะเป็น Queen of Swords แล้วอะ หมายถึงอะไรหมายถึงว่าแบบคุณน่าจะแบบฟันหัวเขาแล้วคือมึงกลับมากูฟันมึงแน่อะไรเงี้ย คือเขาคิดว่าคุณไม่ nice กับเขา anymore คือเมื่อก่อนคุณ nice กับเขาคุณใจดีกับเขามากคุณดีกับเขามากแต่คุณคงไม่ใช่คนคนนั้นแล้วเพราะว่า คือเขาเข้าใจนะว่าไอการกระทำของเขามันก็สมควรแล้วแหละที่คุณจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูราศีนะคะลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์กับชาวกองนี้ กับ random คลิปนี้เนาะ อย่าซีเรียสนะคะ มาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ขี้เกียจแต่งหน้า <laughs> ธนูค่ะมีน พฤษภนะคะ แล้วก็ราศีกุมลัคนากุมค่ะ เมษแล้วก็ตุลอันนี้คือแบบแถมเนาะ มันติดมือมา เดี๋ยวเรามาดู Romantic Angel นะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับ ที่รักชาว Random คลิปนี้ Soulmate ว้าว ไม่แน่นะในอนาคตเขาอาจจะกลับเข้ามาหาคุณนะ เพราะเขาแบบบี้รู้สึกนะว่าคุณกับเขาอาจจะต้องห่างกันไปก่อนแล้วแบบ เหมือน เขามาเพื่อให้คุณเรียนรู้จากการรักตัวเองอะตัวเขาเองก็เหมือนกัน คือต่างฝ่ายความเป็น soulmate กันอะคือต่างฝ่ายต่างได้รับบทเรียน แล้วก็คือเหมือนตัวเขาเองก็น่าจะได้รับบทเรียนในเรื่องของแบบทีหลังแบบอย่าไปหาทำนะ อย่าไปหลอกคนอื่นอีกนะอะไรเงี้ย คือเหมือนเขาน่าจะเจ็บปวดในเรื่องของการที่เขาแบบเขาได้รับบทเรียนอะทุกคนที่แบบไปทำคนอื่นเขาเจ็บและสุดท้ายมาเจ็บเองอะไรแบบเนี้ยมันมันจะรู้สึกยังไงอะไรประมาณเนี้ย ส่วนตัวคุณเองก็น่าจะได้รับบทเรียนในการรักตัวเองมากขึ้น ในการที่แบบเห็นคุณค่าของตัวเองในการที่แบบว่าไม่ไม่ไม่ให้ใครแบบมาทำร้ายเราง่ายๆอะไรประมาณนี้คือต่างฝ่ายน่าจะแบบไปเติบโตกันอะแบบแยกย้ายกันไปเติบโตและท้ายที่สุดมีเกณฑ์ว่าเขาจะกลับมาเนาะถ้าวันหนึ่งเขาโสดด้วยอะอืมทำไมต้องแยกย้ายไปเติบโตล่ะทำไมเติบโตด้วยกันไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูนะคะข้อความเขาอยากจะบอกอะไรกับเราอืมเกลียดความไพ่ตกมากๆอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวมึงสิทิ้งกู <laughs> ฉันอยากมีเธออยู่ใกล้ๆ จิตใจของฉัน จิตใจฉันต้องการสัมผัสอันอบอุ่นของเธอ ขอบคุณที่อดทนเพื่อฉัน อันนี้ อุ๊ย ตก แป๊บนึงนะทุกคน ขอวางกล้องก่อน มันตก อ่ะ มันต้องมีอุบัติเหตุบ้างแหละคนเราอ่ะ คำทางก่อน เฮ้ย ทำไมมันเห็นได้ไกลขึ้น หลังจากกล้องตกปุ๊บ ทุกอย่างไกลขึ้นเฉย อันนี้มันติด มันติดมือมานะ ฉันรู้สึกผิดและเสียใจจริงๆ เห็นไหม เขาน่าจะทำผิดกับคุณอะมีความสุขทุกครั้งที่ได้คุยกับเธอนะ ฉันมั่นใจในตัวเธอเสมอ เนี่ย เขารู้สึกผิดกับคุณ ดีแล้วให้มันรู้สึกผิดกับเรานั่นแหละ มันจะได้เป็นตราบาปในชีวิตต่อไป โอ้ ฉันสอนให้คนอาฆาตแค้นเหรอเนี่ย ไม่นะมันไม่จริงอะฉันไม่ได้สอนให้ใครอาฆาตแค้นนะ <laughs> ฉันคุ้นเคยกับเธอตั้งแต่แรกเจอนะคะ ก้าวไปข้างหน้าอย่าเสียดายสิ่งที่ผ่านมา จะเสียดายผู้ชายห่วยห่วยอย่างเธอทำไม โอ้ เพลงขึ้นมาเลยนะคะ โปรดอย่าปล่อยมือฉันเพราะฉันกลัวว่าจะไม่ได้กลับมา อ้าว มึงไม่ได้กลับมาแน่นอนค่ะ หาผัวใหม่โรด <laughs> ถ้าฉันทำได้อยากกอดเธอแน่นๆสักครั้งหนึ่งนะคะ ใบสุดท้ายนะคะให้เวลากับเรื่องนี้ เพราะเวลาจะบอกทุกสิ่งที่เธออยากรู้ โอเคค่ะ happy happy ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ช่องใหม่ แล้วก็ Fanpage ของบาร์บี้ด้วยนะคะ จะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีอีกรอบนึง ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ อยากซื้อของอุดหนุนนะคะ เด็กตัวน้อยๆก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะแล้วที่สำคัญที่สุดนะคะ ถ้าใครอยากให้คลิป random นี้เป็นของคุณนะคะ เดี๋ยวร่วมอธิษฐานไปกับอาจารย์เนาะ เอ่อ ขอให้คุณพิมพ์คำว่า อ่า สาธุให้มันเสียดายเรา <laughs> มาใต้คลิปนะคะ โอเค ถ้าคุณอยากให้คลิป random นี้เป็นคลิปของคุณ ให้คุณพิมพ์ว่าสาธุขอให้มันเสียดายเรานะคะ บ๊ายบายค่ะ